จะพาไปชมนะครับ จุดหนึ่งของทางลักผ่านในหนึ่งในหลายหมื่นนะครับน่าจะหลายหมื่นนะฮะ ของบรรดาทางลักผ่านในประเทศไทยนี้นะครับซึ่งเป็นทางที่ชาวบ้านนะครับ ทำทางแบบ เหมือนทางชั่วคราวนะครับ ลักลอบข้ามทางรถไฟโดยไม่มีไม้กั้นไม่มีอะไรนะครับเพื่อการสัญจรนะครับนี่ครับคือทางลักผ่าน จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในน่าจะร่วมหมื่นจุดที่เป็นทางลักผ่านในประเทศนี้นะฮะ ซึ่งคนไทยก็มักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราไม่ได้สนอกสนใจในการ ดูแลความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ถ้าเรามองซ้ายมองขวาแบบคนญี่ปุ่นนะครับก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ ถึงแก่ชีวิตนะครับจะเป็นทางแคบๆนะครับมีทางแค่เลนเดียวนะครับ ก็จะขับค่อนข้างลำบากอยู่แล้วนะฮะ <coughs> ส่วนด้านหลังก็จะเป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็มีการเริ่มลงเสากันแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นการสร้างรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพโคราชนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ กรุงเทพโคราชก็น่าจะอีกประมาณสัก10 ปีหรือ20 ปีไม่แน่ใจนะครับอาจจะอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะกลายเป็นเสาตอม่อแบบโคฟเวล ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ความคืบหน้าในการก่อสร้างน่าจะประมาณสัก 10% ถึงไหมนะ นี่คือ อนาคตจะมีรถไฟวิ่งอยู่ข้างบนนะครับดูสภาพ <coughs> แป๊บแป๊บ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์โดยสารผ่านไปผ่านมาโดยเนืองๆนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ชาวบ้านชาวช่องก็ต้องใช้กันนะครับ ขนาดเดินผ่านก็ยังโคลงเคลงโคลงเคลงเลยครับ ถ้าขับไม่แข็งก็หัวทิ่มได้นะครับ ยังไม่แน่ใจว่ารถไฟจะมาเลนไหนนะครับ <coughs> หลายๆจุดนะครับก็มีการก่อสร้างไปคืบหน้าไปบ้างนะครับ ถ้าเป็นสลิ่มก็จะบอกนี่นะครับผลงานลุงตู่นะครับผลงานลุงตู่ ได้ข่าวว่าสะพานตรงแก่งคอยนี่ทางลงก็ยังไม่ได้สร้างนะครับ รถไฟรางคู่ก็ยังไม่ได้เปิดถึงไหนเลยนะครับผ่านมา10 ปีนะครับ ความคืบหน้าโครงการนะครับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงนะครับพูดผิด ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะสร้างเสร็จและได้ใช้งานจริง ก่อนตายหรือเปล่านะครับ สวยงามสวยงาม เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับสำหรับความคืบหน้าของโครงการ นี่คือชีวิตของคนไทยนะครับหรือว่าแรงงานต่างด้าวก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องทำงานกันอย่างนี้แหละครับ จะได้ค่าแรง600เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับปีไหนไม่รู้นะ2670หรือเปล่า เชิญเลยครับเชิญเลย <laughs> โอเคโอเค เนี่ยในแบบพร้อมเข้ากล้องนะครับ เชิญเลยครับ <laughs> ก็จะมี <coughs> ชาวคลองหลวงนะครับชาวนวนครนะครับใช้เส้นทางนี้เป็นการผ่าน สัญจรนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันตลอดเวลา24ชั่วโมงนะครับ ชีวิตก็ต้องดำเนินกันต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะครับ อย่าประมาทนะครับ รถไฟมาข้างหลังหรือเปล่า ผมไม่ได้มองซ้ายมองขวาเลยครับ อยู่ใกล้รางรถไฟซะด้วยสิ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ